ภาษาเขมรวันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ บวกลบคูณหาร ว่าภาษาเขมรพูดว่าอย่างไรนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ บวก បូក ลบ ដក หรือว่า ลบ คูณ គុណ หาร ចែក บวก បូក ลบ ลบ หรือ ដក คูณ គុណ หาร แจก ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ 2 บวก 2 เท่ากับ 4 พูดว่า ពីរបូកនឹងពីរ ស្មើនឹង 4 ពីរបូកនឹងពីរ ស្មើនឹង 4 สำหรับภาษาเขมรวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ